สวัสดีครับ มื้อนี้มา กับบรรยากาศ ฝนตกน้ำเต็มสาเลยครับ ว่านน้ำยังบ่ ยังอีกประมาณเมตรหนึ่งครับจะถึงท่อ มามื้อนี้น้ำถึงท่อแล้วครับ เพราะว่าเขาปล่อยน้ำจากข้างบนครับน้ำไหลลงมามันเข้าท่อนี่วันแต่ว่าผมปิดท่อไว้แล้ววัน น้ำเลิกแห้งครับสาวันนี้ ครับ น้ำมีทงครับน้ำมีทงหน้าท่วม ป๊าดฝน ตกแบบ ตอนนี้ลูกสมุนกับลงมานํครับ <laughs> ลูกสมุนสองตัว ได้ยินเสียงกบครับอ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 บ แค่ในสิว่านเขาได้บ่มันสิได้ ตกกาที นกนกเล่นน้ำ <coughs> ป้าคันแท้กขาดครับตรงนั้น <laughs> คันแท้ขาดมันก็เลยน้ำก็เลยมามาห่มอยู่นี่ครับนี่คันแท้ขาดหมดแรก นี่ โอ้หนึ่งมองหนึ่งครับน้ำล้นอยู่บนไกลๆนี่ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้ง แห้งแบบ ปะโต เท่าปานนี้ครับ ก็จะได้ สูบน้ำแล้วครับออกตะกอนขันสิว่านเข้ากัน นก นกกดมันเล่นน้ำ นก อืม กว้างๆเลยครับ แค่นี้ สาวตุ๊กตาเพิ่น เพิ่นเอา เพิ่นเอาไอ้ด่างเขียวนะครับ บ้านเฮาเอิ้นผ้ายืดหรือว่าด่างเขียวนี่แหละ จากมันเขียวหม้องใดบุล่ะ เพิ่นอุดท่อไว้ นะครับน้ำก็ยังเดือดออกอยู่เด้ครับ น้ำก็ยังไหลอยู่ปากท่อ <coughs> น่าจะเพิ่งล้นครับ น่าจะเพิ่งล้นออกตรงนี้ เอาอุดท่อไว้ เอาสันกับปลาออกแล้วครับ ตกน้ำมันสิตกน้ำ ออกมา โอ้น้ำลึกๆแต่ว่าบัวปลูกไว้มันจะขึ้นทันบ่ครับ อยู่ตรงนั้น ปลูกไว้หลายเทื่อก็มีแต่ตายครับ แต่น้ำมันขึ้นพรวดพราดปานนี้มันก็ อย่ามันตายก่อนอยู่ดอกแต่มันขึ้นมาว่าทัน แต่มันขึ้นมาทันก็คือมันรอดครับบัดนี้เพราะว่าน้ำมันเต็ม เต็มลิมิตของสาแล้วครับ เต็มคักเต็มแน่แล้ว ยินเสียงกบบ่ครับ กบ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  ช่วงหน้าฝนก็ เขียวนะครับกล้วยก็งามเลย ปกติมันจะบ่งามปานนี้ครับกล้วย พอมาวันนี้ออก ต้นใหญ่ปีใหญ่ครับ <coughs> ตัดหญ้าให้มันพอดีหญ้าบ่คุ้ม ผมได้มาอยู่บ้านก็ตัดหญ้า อันนี้ตัดไป น้ำคันแท้นี่ก็ตัดไป เมื่อวานแล้วเมื่อวานนี่ครับ แล้วแล้ว มันได้ตกกา <laughs> ดำหน้าอีหลีบ่ น้ำมันสิบกให้บ่ครับ <coughs> เสียงกบน่าจะอยู่ประมาณซื้อนี่ครับ นี่แหละอยู่ซื้อนี่นะ ไปครับขึ้นไป ด้านบนครับ พอดีลงมาเกี่ยไก่ครับ ไก่กับฝนตก มาในซองมึงอยู่อัน ปลูกฟัก บัวไปบุ น่าจะบ้านได้บัวครับแหนบ ขอปิดคลิปไปสำนีนะครับเด้อโอ้ยบักม่วง บักม่วงหล่น คุณ อ่ะ ก็ไปเก็บบักม่วงซะก่อนครับไปจัง ไปจังปิดคลิป มือเต็มครับ จักถือหยัง สมุนไปทางไหนก็ล่ะโอ้ ไปข้างต้นม่วงพอดีครับสมุน นี่ครับ อุดไว้แล้วเพราะว่าเขาสา น้ำมันสิไหลมาแต่โน่นครับไหลลงมาเนี่ยมันคลองสองคลองเนี่ย ลงมานี่หมุนลงไปมันสิมา เข้าหูนี่ครับปิดไว้แล้ววันนี้ มันก็สิท่วมนี่แล้วมันจะเออไปใส่แล้ววันนี้ <laughs> วันนี้ว่าจะ ปลูกกล้วยปลูก ต้นไม้ไว้จะกินครับตรงที่ไทยไว้ ไปเก็บบักม่วงไป เก็บบักม่วงเก็บบักม่วง หลอดกันเลยครับ โอ้ อาทิมา ม่วงหลายเลยครับ ตักลมกันดักแรก ม่วงต้นดีสภาพดีครับม่วงต้นนี้ หน่วยมัน หน่วยงามๆสีเหลืองๆ บ่คือจัง บ่คือจังหม่วงสุกคาต้นเขาเฮ็ดครับ เอ้ยหน่วยนึง สีเหลืองอร่าม โอ้ครับอีกพวกนึง โอ้เสียงกบ จักสิเอามันจั่งใดล่ะครับกบก็ได้ ต้องมาไต่มันยามมื้อคืนจั่งสิได้ ไปไปอย่ามาเกาะหลัง ลูกสมุนมาเกาะหลัง ครับลูกสมุน หนาววะ ฮะ หนาวอยู่บ่ ไปไป ฟังเสียงกบครับ อบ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 อยู่ครับ คลิปนี้ขอ ลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ